นอกเหนือจากนี้นะครับการท่องเที่ยวมาเลเซียครับทางการท่องเที่ยวมาเลเซียครับท่านผู้ชมได้บุกหาดใหญ่เพื่อที่จะเชิญชวนผู้ประกอบการท่องเที่ยวร่วมรับฟังแนวทางการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวของด่านทางบกมาเลเซียไทย 1 เมษายนคือวันนี้เลยพร้อมยืนยันสถานที่ท่องเที่ยวมาเลก็มีการปรับปรุงใหม่ไว้รอทุกคนแล้วด้วยเช่นกันครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาครับที่โรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่จังหวัดสงขลาการท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับก็ได้มีการจัดงานที่เขาใช้ชื่อว่า Tourism Malaysia Hybrid Seminar นะครับก็เป็นการสัมมนานะครับเกี่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียนะครับทั้งนี้เพื่อร่วมรับฟังมาตรการเกี่ยวกับการเดินทางวิธีปฏิบัติอย่างถูกต้องพร้อมก้าวเข้าสู่การเปิดพรมแดนมาเลเซียโดยมีคุณมูฮัมหมัดริชวนบินอาบูยาชิตกงสุลใหญ่มาเลเซียจังหวัดสงขลาและคุณมัสวินไซนอลอบิดีนผู้อำนวยการการท่องเที่ยวมาเลเซียประจำประเทศไทยร่วมเปิดงานและพบปะให้ข้อมูลแก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่หาดใหญ่และใกล้เคียงด้วยครับ ท่านผู้ชมครับประเทศมาเลเซียเข้าสู่ระยะการเปลี่ยนของโรคโควิด -19 ผ่านสู่โรคท้องถิ่นโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 คือวันนี้ครับเพื่อส่งเสริมการพัฒนาและการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศและพร้อมที่จะเปิดพรมแดนอีกครั้งโดยเริ่มต้นที่การเดินทางทางอากาศผ่านสายการบินต่างๆที่ดำเนินการมาก่อนแล้วและต่อด้วยการเปิดด่านพรมแดนทางบกระหว่างประเทศมาเลเซียและประเทศไทยนะครับโดยในวันนี้ก็คือวันที่ 1 เมษายน 2565 ก็จะเริ่มเปิดพรมแดนที่เชื่อมกับด่านสะเดาจังหวัดสงขลาและด่านวังประจันจังหวัดสตูลซึ่งรัฐบาลทั้งสองประเทศก็ได้มีความเห็นชอบร่วมกันครับโดยกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียก็ได้เตรียมมาตรการสำหรับนักเดินทางเพื่อให้มาเลเซียเป็นจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยและหลีกเลี่ยงความแออัดในการเดินทางเข้าประเทศครับ ซึ่งมาตรการการเดินทางเข้าประเทศถ้าเป็นนักเดินทางทั่วไปนะครับก่อนออกเดินทางผู้เดินทางก็จะต้องดาวน์โหลดลงทะเบียนแอปนะครับเขาใช้ชื่อว่า MySejahtera นะครับผู้เดินทางจะต้องกรอกใบข้อมูลการเดินทางซึ่งรวมถึงข้อมูลการฉีดวัคซีนผ่านหัวข้อผู้เดินทางใน MySejahtera เนี่ยนะครับแล้วก็รายงานแล้วก็อัปโหลดผลการทดสอบ RT-PCR ให้เสร็จสิ้น 2 วันก่อนออกเดินทางสำหรับผู้ที่เดินทางที่ติดเชื้อภายใน 6-60 วันนะครับต้องรายงานและอัปโหลดผลของ Professional Antigen RTK ที่ดำเนินการไปแล้ว 2 วันก่อนออกเดินทางด้วยนะครับ และสำหรับนักเดินทางที่เป็นชาวต่างชาติ จะต้องมีประกันคุ้มครองโควิด -19 และการเดินทาง มีการระบุที่อยู่ของที่พักในมาเลเซียให้ชัดเจน ซึ่งเมื่อส่งข้อมูลข้างต้นแล้ว นักเดินทางก็จะได้รับข้อมูลต่อไปนี้ในแอปพลิเคชัน MySejahtera นะครับ คือบัตรเดินทางสำหรับผู้เดินทางที่มีวัคซีนครบชุด และคำสั่งเฝ้าระวังการกักตัวที่บ้าน 5 วันนะครับสำหรับผู้เดินทางที่ไม่ได้รับวัคซีนครบ หรือไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ก็ขอให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้อมูลทั้งหมดที่ให้มานั้นถูกต้อง การให้ข้อมูลอันเป็นเท็จถือเป็นความผิดตามมาตรา 22 วงเล็บงองูนะครับของพระราชบัญญัติป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อ พุทธศักราช 2531 นะครับหรือพระราชบัญญัติ 342 และในการพิจารณาพิพากษาว่ามีความผิดก็มีโทษตามมาตรา 24 ของพระราชบัญญัติ 342 ไม่ว่าจะถูกปรับหรือจำคุก หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ และเมื่อมาถึงเกตเวย์ระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า PMA นะครับผู้เดินทางจะต้องผ่านการตรวจคัดกรองไข้ด้วยเครื่องสแกนความร้อน หากมีอาการให้ตรวจเพิ่มเติม จะถูกส่งตัวต่อเพื่อตรวจเพิ่มเติมที่เคาน์เตอร์สุขภาพของ PMA ผู้เดินทางที่ไม่มีอาการจะดำเนินการต่อที่เคาน์เตอร์ตรวจคนเข้าเมืองครับ หลังจากเข้าประเทศมาเลเซียภายใน 24 ชั่วโมง ผู้เดินทางจะต้องผ่านการทดสอบ RTK-AG ทั้งที่สถานพยาบาลเอกชนใน PMA หรือนอก PMA ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ผลการทดสอบ RTK-AG นะครับจะได้รับในแอปพลิเคชัน MySejahtera ถ้าหากว่าผลตรวจ RTK-AG เป็นบวก ผู้เดินทางที่ได้รับวัคซีนครบ จะต้องกักตัว 7 วันณที่พัก แล้วก็รักษาอาการในโรงพยาบาลครับ สำหรับผู้เดินทางที่ไม่ได้รับวัคซีนครบ หรือไม่ได้รับวัคซีนจะต้องกักตัวเป็นเวลา 10 วัน หากผลการตรวจ RTK Antigen เป็นลบ ผู้เดินทางที่ได้รับวัคซีนครบไม่ต้องกักตัวครับ และสำหรับผู้ที่เดินทางที่ฉีดวัคซีนไม่ครบ หรือไม่ได้รับวัคซีนจะต้องกักตัวเป็นเวลา 5 วันณที่พัก และต้องตรวจ RTK PCR ในวันที่ 4 หรือตรวจ RTK AG ในวันที่ 5 หากผลตรวจครั้งที่ 2 เป็นบวก ก็จะต้องกักตัวเป็นเวลา 5 วัน นับจากวันตรวจครั้งที่ 2 แต่หากผลตรวจเป็นลบ นักเดินทางก็สามารถที่จะออกจากการกักตัวได้นะครับ มีมาตรการที่ชัดเจนสำหรับข้อยกเว้นจากการทดสอบตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก็คือเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีตามปีเกิด ไม่จำเป็นต้องผ่านการทดสอบก่อนออกเดินทาง และการทดสอบเมื่อเดินทางมาถึงนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียก็ยอมรับนักเดินทางที่ได้รับวัคซีนครบโดส ตามเกณฑ์ที่ได้รับอนุมัติจากองค์การอนามัยโลก นอกจากนี้มาเลเซียยังจะได้รับวัคซีนที่ได้รับอนุมัติให้ใช้ โดยหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศอื่นๆ รวมถึงวัคซีนที่ไม่อยู่ในรายชื่อ การใช้ในกรณีฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลก โดยจะมีการอัปเดตเป็นครั้งคราวอีกด้วยครับ ซึ่งหากดูตามเงื่อนไขการเดินทางหลายท่านอาจจะคิดว่ายุ่งยากนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่ายุ่งยากแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดหรอกครับมันมีรายละเอียดเป็นเคสเคสไปโดยเฉพาะการเดินทางกับบริษัทนำเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่ก็เขามีความพร้อมเขามีความรู้อยู่แล้วเขามีการจัดเตรียมข้อมูลทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเพื่อที่จะร่วมอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวซึ่งสำหรับระยะเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่มาเลเซียก็ยังไม่มีการใช้รถบัสหรือรถประจำทางระหว่างประเทศอนุญาตให้เข้าได้เฉพาะรถส่วนบุคคลหรือรถตู้แบบเช่าเหมาคันเท่านั้นครับ ส่วนเรื่องของความพร้อมด้านสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงปิดประเทศทางมาเลเซียก็ได้มีการปรับปรุงสถานที่ต่างๆให้มีความสวยงามทันสมัยไว้รอรับผู้มาเยือนทุกท่านให้มีความประทับใจมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเกนติ้งไฮแลนด์สวนสนุกเลโก้แลนด์การท่องเที่ยวสลังงอรัฐที่อยู่รอบเมืองหลวงและมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและ The Ruma Hotel and Residences นะครับ Hotel and Residences นะครับมาร่วมให้ข้อมูลการท่องเที่ยวและมอบโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับชาวไทยอีกด้วยครับ ซึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจที่จะเดินทางสู่ประเทศมาเลเซียนะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ประกอบการนำเที่ยวในพื้นที่ก็ได้หรือที่การท่องเที่ยวมาเลเซียประจำประเทศไทยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 026363381 026363381 หรืออาจจะเป็นสะดวกกว่านะครับก็จะเป็นแฟนเพจการท่องเที่ยวมาเลเซียก็ได้นะครับก็มีแหล่งข้อมูลไว้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่านะครับเข้าหรือออกนะครับก็คือจากมาเลเซียเข้าสู่ไทยไทยเข้าสู่มาเลเซียอันนี้ก็เรียกได้ว่านะครับตอนนี้มีการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติตามมาตรการนะครับฟังดูแล้วอาจจะมีหลายขั้นหลายตอนแต่ว่ามันมีหลายเคสมีหลายกรณีนะครับสำหรับในส่วนของ การเดินทางผ่านนะครับสำนักงานท่องเที่ยวหรือบริษัทท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถนะครับที่จะ อำนวยความสะดวกทุกๆคนในการที่จะเดินทางเข้าออกได้เลยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ในส่วนเราเองถ้าเราไปเองเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนตามที่เขาบอกได้เลยนะครับถ้าหากว่าฉีดวัคซีนครบเห็นไหมฮะแล้วก็มีการดูแลร่างกายอย่างดีตรวจแล้วนะครับ ไม่มีเชื้ออยู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกักตัวนะครับก็สามารถที่จะนะครับเดินทางท่องเที่ยวได้ตามปกตินะครับหรือว่ามาเลเซียมาที่ไทยก็เป็นแบบเดียวกันยังไงแล้วแต่ก็ควรที่จะสอบถามรายละเอียดซึ่งเขาจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับมันก็แน่นอนที่สุดนะครับตอนนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลยยังไงก็ปฏิบัติตามนั้นก็เชื่อว่า อำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ